สวัสดีครับ อี พี นี้ขอพูดถึงเรื่องหมอเสน่ห์บุกลองขององค์หลวงปู่ถึงที่วัดนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เรามารับฟังไปด้วยกันนะครับ เท่าที่ได้ฟังจากปากที่ท่านเล่าให้ฟัง ท่านจะไม่ตอบโต้กลับไป เพราะด้วยความเมตตาสงสาร กลัวเขาถึงแก่ชีวิต พวกนั้นก็เลยได้ใจมีแต่ส่งมากระทำท่านอยู่ฝ่ายเดียว แต่ทว่าหลวงปู่ท่านจะไม่เคยเล่นคืนเลย ก็ไม่ใช่เสมอไป บางครั้งถ้าหากมาทำกันแบบต่อหน้าต่อตาไม่เกรงใจกัน ท่านก็ส่งกลับไปบ้างก็มีเหมือนกัน มาถึงตรงนี้แล้วหลายท่านคงสงสัยว่าหลวงปู่ไปทำอะไรเขา หรือบางท่านอาจสงสัยว่าพวกเขาเจ็บแค้นอะไรหลวงปู่ ถึงต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้ ขอตอบให้แทนก็ได้ว่าหลวงปู่คงไม่ได้ไปทำอะไรเขาหรอก และเขาคงไม่ได้เจ็บแค้นอะไรท่านนักหนาด้วย เพราะแต่การกระทำของเขานั้นคงร้อนวิชาหรือวิชาเข้าครอบงำแล้ว และเป็นการทดลองวิชาที่ร่ำเรียนมา ว่าจะมีผลเพียงใด แต่ถ้าเขาทำสำเร็จก็อาจเป็นบทพิสูจน์ว่าเขาได้เก่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้ว หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือ คงเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมาตั้งแต่อดีตก็เป็นได้ จึงเป็นเรื่องปกติที่ครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณเก่งๆมักจะถูกนักไสยเวทลองดีก็มีอยู่หลายองค์อาทิ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หรือแม้แต่ครูบาอาจารย์ในยุคของเรานี้อย่างหลวงพ่อวัดท่าซุงก็โดนลองของอยู่เป็นประจำ ท่านที่เคยอ่านประวัติครูบาอาจารย์มาก็คงทราบกันดี เรื่องที่ได้ฟังจากปากหลวงปู่เอง คือเรื่องหมอเสน่ห์มาลองวิชากับท่านถึงที่วัดเลย หมอเสน่ห์คนนั้นมาลองเขาจะพาผู้หญิงมาด้วยสองคน ทำทีว่ามาทำบุญกับหลวงปู่ท่าน พอขึ้นมาที่บนกุฏิ หลวงปู่เห็นหน้าท่านก็ทราบด้วยญาณทัศนะทันทีเลยว่า พวกนี้มาลองของท่านแน่นอน แต่ท่านก็ทำเฉยๆ เพราะอยากดูว่าเขาจะทำอย่างไร โดยหมอคนนั้นเขาใช้ให้ผู้หญิงสองคนนั้นมาชวนหลวงปู่ท่านคุย เพื่อให้ท่านเสียสมาธิ ในเมื่อเขามาชวนคุย หลวงปู่ท่านก็คุยด้วยตามปกติ แล้วหมอไสยศาสตร์คนนั้นก็แอบไปนั่งบริกรรมคาถาอยู่ห่างๆ เพื่อจะทำเสน่ห์ใส่องค์หลวงปู่ เพื่อให้ท่านล่วงอาบัติโดยที่ไม่ให้ท่านรู้ สักครู่หนึ่งได้มนต์เสน่ห์ที่พ่อหมอได้ส่งมานั้น นอกจากจะทำอะไรองค์หลวงปู่ไม่ได้แล้ว ยังย้อนกลับไปหาพวกเขาทั้งหมดอีกด้วย จนพ่อหมอและสาวนกต่ออีกสองคนทนไม่ได้ ต้องรีบพากันลงไปสมสู่กันเองที่ใต้กุฏิหลังเก่า สมัยก่อนจะเป็นใต้ถุนยกสูง ยังไม่ได้กั้นเป็นห้องเหมือนสมัยปัจจุบันนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลวงปู่ท่านส่งวิชานั้นกลับไป หรือเป็นเพราะเหตุใดที่วิชาที่ปล่อยมานั้นถึงย้อนกลับไปหาเจ้าของได้ ตรงนี้หลวงปู่ท่านไม่ได้บอก แต่ลองคิดดูเล่นๆว่าตัวพ่อหมอคนนั้นก็คงไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน ถึงกลับมาลองถึงถิ่น ต้องพอตัวอยู่พอสมควรแหละ และวิชาที่ทำนั้นก็ต้องรุนแรงมากด้วย เพราะว่าพอโดนสนองกลับไปเท่านั้นถึงกับขาดสติกันไปทั้งสามคน จนต้องไปสมสู่กันเองที่ใต้ถุนวัด สุดท้ายต่อมาทั้งสามคนก็ได้รับผลกรรมอันเกิดจากการกระทำที่ไม่ดีของตนในที่สุดนี้ อันนี้น่าคิดนะ หวนมาคิดถึงคำพูดขององค์หลวงปู่ว่า แค่เห็นหน้าก็รู้ได้ทันทีว่าพวกนี้มาลองของแน่ แถมยังมาชวนท่านคุยเพื่อให้ท่านเผลอ แต่สติท่านไม่มีเผลอ และท่านก็ไม่ต้องไปนั่งบริกรรมหลับตาสู้กันเหมือนองค์อื่นๆ แต่อย่างใดท่านก็นั่งคุยตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแสดงว่าอำนาจแห่งญาณและอำนาจแห่งจิตขององค์หลวงปู่นั้น ต้องสุดยอดและทรงฤทธิ์อยู่ตลอดเวลา พระระดับนี้เพียงแค่ท่านคิดหรืออธิษฐานสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นไปตามใจสมปรารถนาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลพี่สิริภพไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ